เลตุม
ขอดนตรีด้วย
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจ
ไม่ธรรมดาเอว
ท่าเขาพี่ มันไหลหาดกัน
อ๋อคุณเต้ตระกูลเด้าเอ้ยตระกูลดอ ไปซ้อมรอไว้ จะร้องเพลงของใคร
พี่จินตลาภูลาภครับ
เพลงอะไร
เต่าลอย
เต่าลอย เต่างอย
มามามา
เรียกใครอ่ะ ฮัลโหล พร้อมนะฮะ
One two three
เดี๋ยวจะร้องเต่างอย อ่ะลุงพลมาเต้นข้างๆ อ่ะต่อไปนี้นะครับเรามาดูลุงพลกับป้าแตนนะฮะ อ่ะป้าแตนร้องลุงพลเต้น
สาวต้องงอยละคอยอายต้องงอยละคอยอายต้องงอยละคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปายจ๋า เมื่อกี้นุกเนี่ยเอวเขาแบบปุ๊บปับปุ๊บปับเราอย่ายอม เต่างอปุ๊บปับ ต้องเน้นๆ จัดมา
พี่ร้องให้ได้ไหมครับ
ฮะ
พี่ร้องให้ได้ไหม
พี่ร้องไห้
ร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้
อ๋อเล่นไปก่อนมุกปัญญาอ่อน ร้องมาลูก ร้องลูก
สาวต้องงอยละคอยอายต้องงอยละคอยอายเต่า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 งอย เต่างอย เต่างอย ครับ
โอเค ก้มมาเดี๋ยวก็ตีหน้าแตกระวังนะ บ้าบอไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงอะไร
อ้ายสิ
เพลงใครวะอ้ายสีเขามีแต่สีน้องบอ
ไม่ได้เล่นกันนาน กุ้งสุภาพร เพลงสีฮิน้องบอก คนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้าง
ได้
ให้เพื่อนได้ยิ้มสบายใจ
โอเค ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
ไอ้สีฮิสีฮิสีฮิน้องบอไอ้สีฮิสีฮิสีฮิน้องบอไอ้สีฮิ
ไปซ้อมรอไว้
ไอ้สีฮิสีฮิสีฮิน้องบอไอ้สีฮิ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 น้องบอไอ้
เตางอยเตางอยเตาเตาเตางอยหายไปใส่
สีฮิสีฮิน้อง
เตางอยสี
ไอ้
เตางอยเตางอยเตางอยสีฮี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 น้อง
เฉียบ
ครับ ดี
จะร้องเพลงของใคร